สวัสดีค่ะ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมจะดูเป็นราศีหรือลัคนาราศีก็ได้นะคะ อาจารย์ดูแบบไทยใต้คลิปมีให้เช็คค่ะสำหรับเรื่องการดูดวงส่วนตัวอาจารย์ขออนุญาตอธิบายนิดนึงนะคะสำหรับท่านที่มีความตั้งใจที่จะดูดวงกับอาจารย์ รบกวนอ่านรายละเอียดข้างล่างนิดนึงเนาะแล้วทักมาตามที่อาจารย์บอกนะคะ ก็คือว่าถ้าคุณพร้อมวันไหนเวลาไหน ก็บอกว่านัดดูดวงวันนี้เวลากี่โมงตามเลนส์ที่อาจารย์ให้เนาะ เพราะว่าเนื่องจากว่ามีคนทักมาเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นอาจารย์จะขอโฟกัสในส่วนของคนที่ตั้งใจจะมาดูดวงจริงๆ ส่วนท่านไหน ที่คุยไปในลักษณะเรื่องเรื่องอื่นๆ อาจารย์ขออนุญาตผ่านเนาะ ไม่ว่ากันนะคะ เพราะอาจารย์ทำคนเดียวทุกอย่างนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องโฟกัสที่ถูกจุดเนาะ อาจารย์มีความชัดเจนหรือมีความตั้งใจดีที่จะดูดวงให้แต่ละท่านแล้ว แต่ว่าขอให้ท่านอะเขียนมาตามที่อาจารย์บอกนะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็น ความรักเนาะ สำหรับ เดือนตุลาคมว่า ใครกำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณเข้ามาแล้วเป็นยังไงนะ เดี๋ยวเรามาดูใจคุณก่อนดีกว่านะ คุณเป็นยังไงบ้าง ชาวธาตุลมนะ ต้องบอกว่าในเดือนนี้ รู้สึกว่าตัวคุณเองอะนะคะ มีความเป็นตัวของตัวเอง มีความสบายใจนะคะ แล้วก็เป็นอะไรที่มันเหมือนกับว่าคุณแข็งแรง คุณแข็งแกร่งขึ้น จากเดิมคุณอาจจะเคยไปดูไปส่องเรื่องราวของใคร แล้วคุณก็มีความรู้สึกว่ามันไม่สบายใจ ในระยะหลังต่อให้คุณดูคุณส่องหรือทำอะไรก็ตามเนี่ยนะ คุณไม่รู้สึกอะไรแล้ว คุณรู้สึกเย็นใจสบายใจหรือว่ารู้สึกรักตัวเอง นะ ดูแลตัวเองเป็นอย่างดี และหลายท่านก็มีความเข้มแข็งทั้งภายในและภายนอกนะคะ แล้วก็บางคนบางท่านก็เข้าหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นสายมู ไหว้พระสวดมนต์ทำบุญอธิษฐานจิตดึงดูดแต่สิ่งดีๆเข้ามา แต่ต้องบอกว่าพื้นดวงของคุณในเดือนนี้มันมีการเปลี่ยนแปลง ไปสู่จุดที่ดีขึ้น จิตใจคุณเข้มแข็งขึ้น รักตัวเองมากขึ้น เอ่อ แล้วก็เป็นอะไรที่ ตัวคุณเองอ่ะไม่ได้ไม่ได้กังวลกับสิ่งเก่าๆแล้ว อยู่กับปัจจุบันได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าใคร นะคะจะเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ เดือนนี้คุณมีอะไรหลายอย่างให้คุณได้ทำได้ได้มีความสุขอะนะคะ activity คุณเยอะหรือว่าสิ่งที่คุณโฟกัสเป็นเรื่องราวของความสุขเนาะ อ่า คนนี้คือใครคะ Wheel of Fortune คนเก่าๆ กำลังจะกลับเข้ามาหาคุณเป็นชาวธาตุดินค่ะ พฤษภกันมังกรได้ เป็นคนที่มีความคิดเห็นความรู้สึกต่างคุณ หรืออาจจะเป็นชาวราศี เอ่อ พฤษภลัคนาราศีพฤษภนะ ธาตุดิน พฤษภกันมังกรเด่นที่พฤษภนะคะ ธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเด่นที่พฤษภนะ เป็นคนเก่าๆ ถ้าถามว่าเก่าเก่าแบบไหน เป็นคนที่เคยรู้จักกันมา เคยผูกพันกันมา อาจจะเป็นในอดีตชาติหรือในชาตินี้ก็ได้ เป็นคนที่ก่อนหน้านี้นะคะ ยังไม่ได้คอมมิตเมนต์กัน มีความคิดเห็นไม่ตรงกัน หรือเป็น เป็นอะไรที่ตอนนั้นที่รู้จักคบหา ดูใจแล้ว ได้คุย นะคะ ได้สนใจกัน ได้รู้สึกดีต่อกัน แต่ยังไม่ได้ commitment หรือ มีในเรื่องของมือที่สามบุคคลที่สามเข้ามา หรือถ้า commitment ไปแล้ว แต่งงานไปแล้ว หรือมีงานวิวาห์งาน wedding ไปแล้ว คนคนนี้กับคุณเนี่ยมีผลในเรื่องของมือที่สามบุคคลที่สามทีเนี้ย ถามว่าคนคนนี้นะคะจะเข้ามาในลักษณะไหนตัวเขาเองเนี่ยนะคะเพิ่งมาตื่นรู้เอาตอนเดือนนี้เดือนตุลาคมนี้นะคะเดือนนี้เขาเพิ่งมาตื่นรู้และได้เรียนรู้หลายๆอย่างอยากจะกลับมาขอโทษ ขออโหสิกรรมก็ได้ แล้วมาขอคอมมิชเมนต์อีกรอบหนึ่ง แต่การมาของเขาอยากให้คุณดูนิดนึงนะคะว่าตัวเขาเองเนี่ย ปราศจากมือที่สามบุคคลที่สามหรือสิ่งที่ติดสอยห้อยตามเขาหรือเปล่านะคะให้ดูนิดหนึ่งเพราะอาจารย์มีความรู้สึกว่าคนคนนี้นะคะปัญหาของเขาอะ ในเดิมทีอะเขายังแก้ไม่ได้นั่นคือเรื่องมือที่สามคนที่สามเหตุการณ์ยกตัวอย่างเช่นถ้าคุณกับเขาคนนี้ เคยคุยกันเคยชอบพอกัน วันนั้นที่แยกย้ายอาจจะเป็นความคิดของเขาที่ไปเชื่อญาติเชื่อเพื่อนเชื่อ สังคม ก็ทำให้คุณกับเขาแคล้วคลาดกันไปหรือถ้าคุณกับเขาเคยเป็นแฟนกันรักกันอยู่ด้วยกันแต่งงานกัน มั่นหมายกันในอดีตแล้วแล้วกลับมาเขาเนี่ยปัญหาของเขาก็ยังมีในเรื่องของบุคคลที่สาม ในชีวิตของเขายังเป็นอุปสรรคอยู่ไม่ว่าจะเป็นลูกน้องญาติครอบครัวสังคมอื่นใดนะคะยังเป็นอุปสรรคเป็นผลปัจจัยแปรเปลี่ยนต่อการตัดสินใจคอมมิชเมนต์แต่ถามว่าเขาตั้งใจกลับมา ตั้งใจกลับมาไหมตั้งใจกลับมา ด้วยโชคชะตาพรหมลิขิตและยังมีคุณอยู่ในใจเสมอยังยังมีคุณอยู่ในใจในความรู้สึกนะคะ ตัวเขาเองก็มีความย้อนแย้งในตัวเอง บางทีก็พูดอย่างทำอย่าง นะคะบางทีก็ปากแข็งไม่ค่อยพูดนะคะแต่แต่จริงๆแล้วคนคนนี้อธิษฐานจิตเพื่อให้กลับมาคืนดีกับคุณนะคะแต่ตัวเขาเองยังยังมีนิสัยบางอย่างที่ทำให้คุณไม่ค่อยสบายใจหรือสามารถปลุกปีศาจในตัวคุณได้เวลาคุยกันจะทำให้คุณรู้สึก กากระอ่วนอะ กับพฤติกรรมคำพูดหรือญาติพี่น้องเพื่อนเขาหรือคนรอบข้างเขานะคะทีนี้เนี่ยเดี๋ยวอาจารย์มาดูซิว่า เออเขาจะ take action ยังไงอะ เราค่อยดูไปนะว่าดีไหม ทุกรูปแบบอะเต็มที่พุ่งเข้าหาสุดกำลังทุ่มเททุกทุกหนทางคิดมาแล้ว ตั้งใจมาแล้วนะคะจะมาคุยมาเจรจากับคุณนะคะจะมามอบความรักเริ่มต้นใหม่หนึ่งถ้วยกับคุณนะคะมาแบบแบบ บินมาลอยมานะมาแบบว่าโอ้รักคุณมากเราเป็นเนื้อคู่กันนะเรามาเริ่มต้นกันใหม่เถอะเราถ้าเคยเริ่มต้นไปแล้วในอดีตมาเริ่มต้นอีกรอบนึงแต่ถ้าเคยคุยกันดูใจกันก็ มามั่นหมายแต่งงานนะคะมามามาให้สังคมรับรู้ว่าเราเนี่ยนะคะคบหาดูใจหรือไม่ก็ตัวเขาเองอาจจะทุ่มสุดตัวในการที่ว่าทำทุกวิถีทางให้ได้คืนดีกับคุณให้คุณให้อภัย เพราะเขาเชื่อแล้วรู้แล้วว่าคุณคือเนื้อคู่ของเขา เขาไม่ยอมเสียคุณไปนะคะ ทุ่มสุดตัว สุดกำลังสุดชีวิตน่ะ ไฟลุกเลยแหละนะคะ เอ่อ แล้วก็เขาอยากจะเปิดเผยให้สังคม รู้นะคะ ว่าที่ผ่านมาอ่ะช่างมันไม่เป็นไร เอาปัจจุบันเนี่ยคุณกับเขารักกันมาก จะแต่งงานกันจะอยู่ด้วยกัน จะครองรักกันไป เอ่อ จะพาคุณออกงานตะเวนไปไหนพาไหนล่ะ ถ้าทำได้พาไปด้วย คือชัดเจนเวอร์อะ ชัดเจนมาก รักมาก อยากได้มาก สู้ สู้มากนะคะ ซึ่งในพื้นดวงของคุณน่ะ ต้องบอกเลยว่าดวงของคุณน่ะเข้มแข็งนะ พลังงานคุณเข้มแข็ง แล้วก็มีคนมาตกหลุมรักก็เป็นคนนี้แหละนะ เดี๋ยวอาจารย์ขอดูคำพูดเขาหน่อยเนาะ ว่าดี ดีไหมคำพูดในลึกๆในใจอะนะคะ เทียบดู สำนึกผิดไปแล้วที่ผ่านมาที่ทำร้ายจิตใจหรือทำให้ความสัมพันธ์มัน จอดับจอมืดไปอ่ะ มันชัตดาวน์ไปอ่ะ นะคะ เขาขอยอมรับผิดทุกอย่าง แล้วก็ขอเริ่มต้นใหม่เป็น new beginning นะคะ เริ่มต้นใหม่นะคะ ด้วยความบริสุทธิ์ใจ ด้วยความรัก มีความหวัง มีความศรัทธา มีความเชื่อ คนคนนี้อาจจะเป็นชาวราศีกุมลัคนาราศีกุมก็ได้นะคะ เออ นะคะ จบแล้วสิ่งเก่าๆ เสียใจที่ผ่านมายอมรับว่าไม่เคยเอาคุณออกจากหัวได้เลยทุกข์ทรมานใจนะคะ เขารู้แล้วว่าคนที่อยู่รอบตัวเขาน่ะหวัง หวังแค่ว่าให้เขาทำได้ดั่งใจ หรือหวังแค่ว่า ให้เขาแบบเหมือนอยู่กับความคาดหวังของคนอื่นน่ะ อยู่กับสังคมที่สังคมอยากให้เป็นแบบนั้นแบบนี้ แต่ตอนนี้เขารู้แล้วว่าสังคมเหล่านั้นบีบคั้นให้เขาอึดอัด ครอบครัวหรือญาติเพื่อน ความคาดหวังจากคนอื่นทำให้เขาอึดอัดนะวันนี้เขารู้แจ้งกระจ่างใจแล้วว่าความสุขที่แท้จริงคือคุณ คือความรักค่ะ เนี่ยค่ะ เขาจะ มามอบหัวใจรักหรือเก็บเงินเก็บทองมาขอคุณแต่งงานหรือมา support มาดูแลคุณนะ ต่อไปนี้เขาจะมีความอดทน จะ protect คุณมากขึ้น หรือจะ protect ตัวเองจากสังคมของตัวเองที่คอย คอยเสี้ยมคอยสั่งนะคะ เอ่อ เรามาคืนดีกันเถอะนะ เราเป็นเนื้อคู่กัน แล้วเขาก็ทึกทักว่าคุณก็ยังรักเขาอยู่ คุณยังรักเขาอยู่หรือเปล่า และเขาอยากจะบอกว่าตัวเขาเองอะนะคะ นับจากนี้ไปเนี่ย เขาจะปกป้องคุณทุกวิถีทางนะคะ เขาจะ เขาจะไม่ยอมให้คนรอบข้างรอบตัวเนี่ยมาบงการมาชี้นำอีกแล้ว เดี๋ยวอาจารย์ขอดูในเรื่องของความเกื้อหนุน support นะมันดีไหมเนาะ เออ ตัวคุณน่ะดีอยู่แล้วแหละ ตัวคุณเองมี มีดวงชะตาที่เริ่มต้นสิ่งใหม่ สบายใจขึ้น แข็งแกร่งขึ้น มีคนมาตกหลุมรักนะคะ หรืออะไรก็ตาม หรือเป็นคนรักต่างวัยก็ได้ คนนี้ก็อาจจะเป็นรักต่างวัยกับคุณก็ได้นะ The Mother Star yes เป็นไพ่ใบพิเศษ ในสำรับมีสองใบคือ yes กับ no yes อยู่ที่ตรงนี้นะคะ ดีไหมก็ดีเนาะ มาเพื่อเป็นคนที่ใช่ของกันและกัน Seven เหรียญนะคะ Seven of Pentacles ก็คือ มาแล้วยิงธนู เสร็จไหมเดี๋ยวอาจารย์ขอดูทั้งหมดก่อน เกื้อกูลไหมเกื้อกูลค่ะเกื้อกูลมาดูแลมา support มาเอาเอาใจไม่สนใจใครแล้วนะคะเขาไม่เอาใครแล้วค่ะเขาสนใจแต่คุณแล้วเขาก็จะพยายามทำให้ถูกใจคุณทุกอย่างเหมือนง้างธนูแล้วยิงเนี่ยค่ะคือจะทุกอย่างต้องเข้าเป้าทุกอย่างต้องใช่ทุกอย่างต้องตอบโจทย์คุณตอบโจทย์กันละกันคือต้องบอกว่าดีไหม โดยความตั้งใจของเขาตามที่เราเห็นในหน้าไพ่อาจารย์สื่อจิต sense ได้เนี่ยตั้งใจดีมีความอดทนอดกลั้นมีความตั้งใจปรับปรุงเปลี่ยนแปลงใหม่ไม่ฟังคนอื่นไม่ฟังสังคมไม่ฟังรอบข้างแล้วนะฟังเยอะแล้วปั่นป่วนแล้วผิดพลาดบิดเบือน มุ่งหน้ามาที่คุณมีความพยายามเพียรเข้าหาคุณมีความให้ความเป็นธรรมกับคุณเห็นไหมคะเหรียญสองข้างเท่ากันเอ่อไรเดอร์บางสำรับเนี่ยเขาไม่เท่ากันสองกับสามเออสองกับสี่หรืออะไรก็ตามเนาะแต่อันนี้คือสามกับสามคือใช้ความเป็นธรรมกับคุณแล้วในหัวใจในจิตในใจในชีวิตมีแต่คุณสิ่งอื่นที่ผ่านมาปล่อยผ่านหรือใครจะเข้ามาไม่เอาแล้วถามว่าเกื้อกูลไหมเกื้อกูลแต่อยู่ที่ว่าคุณพอใจหรือเปล่าเดี๋ยวขอดูข้อควรระวังหน่อยเหมือนที่อาจารย์เตือนไปที่แรกเนาะระวังเรื่องของสังคมมือที่สามเขาเดี๋ยวขอดูซิมันมีอะไรให้ระวังอีกไหม ระวังเรื่องเอ่อความคิดคำพูดค่ะอุปนิสัยความเอ่อบางทีคู่ของคุณเนาะเวลาที่มันงอนกันหรือมันไม่ ไม่เข้าใจกันนะในอดีตหรือในปัจจุบันและไปสู่อนาคตคือเรื่องไม่เป็นเรื่องคือเรื่องเล็กๆน้อยๆเรื่องจุกจิกเรื่องไปไหนไม่บอกกันอ่ะทำไมไม่รับไปกินข้าวทำไมไม่พาไปไหนบ้างทำไมไม่พาไปเที่ยวบ้างทำแต่งานเรื่องอะไรพวกนี้ค่ะที่มัน มันมันละเอียดอ่อนแต่มันเป็นเรื่องจุกจิกนะคะเป็นเรื่องที่เรื่องการเอาอกเอาใจเรื่องความเข้าใจเรื่องความสบายใจ ให้ระวังจุดนี้เนาะเพราะฉะนั้นคู่นี้ถ้าถามว่าทำยังไงให้สบายใจก็ต้องแบ่งเวลาในการทำงานแล้วก็แบ่งเวลาในการดูแลกันแล้วก็ ให้ความเป็นธรรมนะคะทำในสิ่งที่ถูกต้อง แล้วก็มันจะถูกใจนะคะแล้วระวังในเรื่องของเอกสารใบทะเบียนหย่าใบทะเบียนสมรสหรือว่าความถูกต้องทางกฎหมายด้วยว่าคนคนนี้ถ้าเขามากล่าวอ้างว่าเขาอะเลิกลาหย่าร้างจากคู่ของเขาแล้วจริงไหมถูกไหมถูก ต้อง ตามหลักไหมถูกกฎศีลธรรมไหมถูกกฎหมายไหมนะคะถ้ามันมีเอกสารให้ยืนยันนะ ในเรื่องของอารมณ์คำพูด นะคะต้องระวัง ในเรื่องของความเข้าใจผิดสับสนนะคะแล้วก็อะไรก็ตามที่ไม่ได้สื่อสารต่อกันดีพอ หรือไม่ได้สื่อสารสองทางคนหนึ่งคิดไปเองว่าอีกฝ่ายเข้าใจอีกคนก็เงียบอีกคนก็บล็อกไม่พูดด้วยอีกคนก็ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้อะไรพวกนี้มันเป็นเรื่องเรื่องจุกจิกอ่ะคู่ของคุณนะเป็นเรื่องของการสื่อสารเรื่องของความไม่เข้าใจกันเรื่องของความเข้าใจผิดน่ะเพราะฉะนั้นก็ต้อง คบหากันอย่างสร้างสรรค์สื่อสารสองทางมีอะไรเล่าสู่กันฟังไม่เข้าใจให้ยกมือถามอย่าคิดแทนกันอะไรฟีลประมาณนั้น แล้วก็ ทำงานได้แต่ว่าอย่าทำแต่งาน ก็ต้องแบ่งเวลา คืองานเนี่ยนะคะมันไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิตถึงแม้ว่าเอ่อมันจะเป็นสิ่งที่หล่อเลี้ยงชีวิตก็ตามนะคะแล้วก็อย่าให้ชีวิตเป็นทั้งหมดของงานนึกออกไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะต้องแบ่งสัดแบ่งส่วนอย่านิ่ง อย่าคิดเองเออเองหรืออย่าคิดแทนกันให้หันหน้าคุยกัน มองเห็นความรู้สึกของกันให้สำคัญ กว่าเงิน กว่าวัตถุนะคะเพราะมนุษย์ผู้ที่มีปัญญาผู้ที่เจอแล้วก็จะความสำคัญในเรื่องของจิตวิญญาณจิตใจหรือการเอาใจใส่กันเงินก็สำคัญใครก็อยากได้ค่ะแม้กระดาษคมขนาดนี้ใครจะไม่อยากได้ถูกไหมขนาดคมที่ว่าตัดญาติตัดแฟนตัดพี่ตัดน้อง ได้อะนึกออกไหมคะแต่ว่าเงินน่ะท้ายที่สุดนะคะ ก็มีในส่วนที่พอใจแล้วความสุขในใจมันก็ต้องมีด้วยนะเดี๋ยวเรามาดูคุณดีกว่านะคะว่ายังไง แต่ดูแล้วการอยู่ด้วยกันมันไม่ได้ลำบากในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองปัจจัยสี่หรอกค่ะนะคะมันอยู่ที่การสื่อสารคำพูดนะคะความสบายอกสบายใจของกันและกันมากกว่า สำหรับคุณนะที่ผ่านมาคุณเหนื่อยมากเหนื่อยทั้งงานของตัวเองเหนื่อยทั้งการปรับตัวรอคอยปรับจูนสื่อสารเข้าหากันตอนนี้คุณวางทุกอย่างลงแล้ว เนี่ยเห็นไหมวางลงแล้ว ไม่แบก แบกบนบ่าอีกต่อไปแล้วนะคะสักไม้ก็ไม่แบกแล้วเพราะคุณมีความรู้สึกว่าที่ผ่านมาคุณพิสูจน์ตัวเองคุณอดทนอดกลั้น คุณทุ่มเทมามากแล้วมันถึงเวลาที่เขาจะต้องทุ่มเท ให้คุณเห็นแล้วแล้วตัวคุณเองเนี่ยต้องบอกว่าคุณเป็นคนที่สง่างามไม่ว่าคุณจะเป็นเพศไหนก็ตาม นะคุณเป็นคนที่เพียบพร้อมแข็งแกร่ง งดงามทั้งภายในและภายนอกน่าเชื่อถือมีหลักการมีเหตุมีผลมีตรรกะที่เหมาะสมถูกต้องมีความแฟร์ มีความไม่จุกจิกแล้วนะคะไม่ไม่มีอะไรที่มันจะต้องมาจุกจิกหัวใจแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยให้คุณรักษาพลังงานดีด้านนี้ต่อไป นะคะขอให้คุณมีจุดยืนนะคะไม่ไม่ไม่ใช่ว่าตัดขาดแต่หมายความว่าถ้าเขามาแล้วเขาพิสูจน์อย่างที่เขาตั้งใจดีเนี่ยก็ลองให้โอกาสเขาดูอย่าเพิ่งเกรี้ยวกราดอย่าเพิ่งแบบ เอ่อลงแส้ลงดาบเนาะเออ อะไรพวกนี้ก็คือเหมือนกับว่าคุณอาจจะเคยหนักใจกับเขามาแต่ครั้งเนี้ยอะเราอยู่กับปัจจุบันเนาะลองดูซิการมาของเขามันถูกต้องชอบธรรมไหมให้เกียรติเรามากพอไหมแล้วก็พิสูจน์ตัวเองให้เห็นว่ามาเพื่อ support ไม่ได้มาเพื่อ เอ่อ ทำให้บั่นทอนเนาะเออลองดูนะคะแล้วก็ ถ้าอยากจะบอกว่าอยากให้คุณอะอะไรก็ตามในอดีตเนาะปล่อยวางถ้าคนเรามันจะปล่อยวางได้จริงมันก็ต้องจบจริงเราจะไม่รื้อฟื้นอดีตมา repeat มาอัปเดตแล้วก็เกลี้ยวกล่อมเราจะไม่เอาอดีตมาลงโทษกันในปัจจุบันอดีตคืออดีตเนาะดูที่ปัจจุบันเป็นหลักโอเคมันอาจจะมีความขุ่นเคืองอยู่บ้างแต่ไพ่บอกว่าอยากให้คุณจบ จบนะคะ จบเพื่ออะไร จบเพื่อให้เรารู้ว่าเราเป็นคนที่เจริญแล้วพัฒนาแล้ว เข้มแข็งได้จริง เราจะไม่คิดจุกจิก เราจะมองเขาณปัจจุบันนะคะ มีอีโก้ได้ มีมาตรการได้ มีกฎเหล็กได้ แต่ทุกอย่างต้องถูกต้องชอบธรรม ไม่ใช่บั่นทอนทรมานกันนะคะ ไม่ว่าเขาจะเคยไม่น่ารักกับเรายังไง แต่เราจะไม่ทำเหมือนเขา เพราะเราไม่ใช่เขา ท้ายที่สุดคุณจะเป็นผู้ชนะ จริงๆคุณชนะตั้งแต่คุณอยู่ในที่ของคุณอยู่แล้ว คุณชนะใจตัวเอง ชนะมาร ชนะทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะคุณสามารถพัฒนาตัวเอง ทั้งจิตวิญญาณ ทั้งความคิด ทั้งภายในและภายนอกให้เติบโตและเป็น The Empress และเป็น The Emperor ในตัวเดียวกัน ไม่ว่าคุณจะเป็นเพศไหนก็ตาม คุณแข็งแกร่งสง่างาม ดีงาม ครบถ้วน จบในคนเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วยังไงชัยชนะนี้เป็นของคุณ แต่ขอให้คุณนั้นเป็นคนที่รู้จบ แล้วรู้ที่จะเริ่มใหม่นะคะ เรามาดูบทสรุปกันซิว่าอ่ะคุณคนนี้กับคุณนะ เขาจะเป็นยังไงนะคะ เขาตั้งใจมาแล้วล่ะนะ อ่า The Creator No เห็นไหมคะ ท้ายที่สุดใบที่สองก็มา นั่นหมายความว่าตัวเขาเองอะค่ะนะคะ ไม่เคยปล่อยคุณออกไปจากหัวใจเลย และเขาก็จะปฏิเสธทุกอย่าง ปฏิเสธญาติพี่น้องเพื่อนฝูงสังคมที่เคยบงการอย่างที่บอกนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วกอดไว้กอดเสือตัวนี้ไว้ก็คือกอดคุณไว้นะคะ ดอกบัวพุ่งขึ้นมานะคะ คนคนนี้รู้เจ็บรู้จบ รู้ยุติสิ่งที่ไม่ใช่แล้ว นับจากนี้นะคะ อะไรที่ไม่ดีไม่ใช่เขาจะไม่ทำกับคุณนะคะ เขาจะปฏิเสธพลังด้านลบ คำวิพากษ์วิจารณ์ คำเสี้ยมคำสอน คำบงการต่างๆนะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เก้าเหรียญเขาจะเป็นตัวของตัวเอง เป็นนกที่มาเกาะอยู่ในแขนของคุณ แล้วมาด้วยความตั้งใจดี อ่อนโยน มีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น จะไม่ไปฟังเสียงรอบข้างเยอะนะคะ จะมั่นใจในตัวเองและมั่นใจในตัวคุณ แล้วเขาจะปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระจากพันธนาการญาติเพื่อนฝูงพี่น้องสังคมนะคะ หรืออะไรก็ตามที่คาดหวังในตัวเขานะคะ เขาจะเป็นคนที่ไม่ตั้งดาบแล้วเอาดาบลงแล้ว เขาจะพยายามพูดจาให้น่ารักขึ้น ดีกับคุณมากขึ้นนะคะ ส่องคุณแต่ก็จะไม่มาแซะมาเหน็บแนมหรือไปคิดเองเออเองละ เขาจะเป็นคนที่น่ารักขึ้นนะคะ แล้วก็อะไรที่มันไม่ดี หรืออะไรที่ไปฟังคนอื่นมาแล้วมันไม่ดีเขาจะปล่อยผ่าน เขาจะไม่เอามาทำร้ายตัวเอง แล้วมาทำร้ายคุณเหมือนอย่างที่ผ่านมา แล้วไม่เอามาตัดสินความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะคะ ก็คือจะไม่ฟังคนอื่นมาก เขาจะเป็น Knight Pentacle เขาจะมาหยุดอยู่ที่คุณ เป็นม้าที่สง่างาม จริงๆม้าเนี่ยเป็นแรงขับเคลื่อนของการเป็นนักวิ่งนะคะ แรงแรงม้าแรงเร็วสูง เอ่อ ต่อไปนี้ก็จะเป็นม้าเชื่องก็จะไม่ดีดเยอะละนะคะ ก็จะเป็นม้าที่สวยงามน่ารักเป็นเหรียญค่ะนะคะ เห็นคุณค่าในความสัมพันธ์ เห็นคุณค่าในกันและกันนะคะ ที่ผ่านมาคุณก็มีค่านะ เพียงแต่ว่าเขาอาจจะไปฟังคนอื่นเยอะ หรือน้ำในหูไม่เท่ากัน หรือว่าบ้านอาจจะหมุนเยอะไปหน่อยนะคะ ทำให้สับสน และสุดท้ายคือ Page of Cups เขาจะมาเริ่มต้นใหม่ด้วยหัวใจรัก เขาจะซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเอง เขาจะ รู้ใจตัวเองและจะมอบความรักความซื่อสัตย์เนี่ยเหมือนเด็กไร้เดียงสาค่ะ ที่ไม่ได้ไม่ไม่ได้อยากที่จะหวังผลประโยชน์อะไรละมาด้วยหัวใจมาด้วยความรู้สึกดีๆจริงๆนะเพราะฉะนั้นการมาของคนคนนี้ตั้งใจมาดีแต่อย่างที่อาจารย์เตือนนะดูให้ดีเพราะว่าอันนี้เป็นดวงภาพรวมมันก็มีหลายบริบทเนาะบางคนก็มาแบบตัวเปล่าเล่าเปลือยนะละทิ้งทุกอย่างได้ไร้พันธะจริงๆแต่บางคนมันอาจจะคาราคาซังคุณต้องพิจารณาไปตามความเหมาะสมถ้าคิดอะไรไม่ออกถ้าพูดไม่ออกบอกไม่ถูกเลือกไม่ได้ให้เลือกทำในสิ่งที่ควรทำเลือกทำในสิ่งที่ถูกต้องไว้ก่อนนะคะอ่าองค์ไพ่พระพิฆเนศบอกว่า children expression เห็นไหมคะทุกอย่างเริ่มต้นแบบสมบูรณ์สดใสไร้เดียงสาเหมือนเด็กแสดงออกเหมือนเด็กค่ะบริสุทธิ์ใจคุยกันนะคะลืมความเกรี้ยวกราดความเจ็บปวดหรือแม้กระทั่งว่าอะไรที่มันไม่ตอบโจทย์ใจนะคะวางมันลงนะ special practice สิ่งเหล่านี้นะคะกำลังจะเข้ามาทดสอบจิตวิญญาณของคุณเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าคุณเป็น the Empress เป็น the Emperor ในตัวเดียวกันน่ะยังไงคุณก็ผ่านบททดสอบนี้แต่ขอให้คุณน่ะนะคะเป็นคนที่อยู่มีสติอยู่กับปัจจุบันและสง่างามอาจารย์ยังขอยืนยันนะคะไม่ว่าเราจะอยู่ในสถานะไหนก็ตามสิ่งที่เราควรมีคือสติเพื่อยังคงไว้ซึ่งความสง่างามความดีงามของตัวเรานะคะอันนี้คือ heart to heart conversation ต้องใช้ใจคุยกันเยอะๆแล้วล่ะนะต้องใช้ความเมตตาเยอะๆหน่อยแล้วนะคะเพราะที่ผ่านมามันอาจจะทำให้เราปวดใจเจ็บปวดใจด้วยพฤติกรรมหรือการที่เขาไม่ได้ยึดมั่นหรือเข้าใจเราหรือศรัทธาหรือเชื่อในตัวเรามัวแต่ไปเชื่ออย่างอื่นอยู่นะคะอืมสุดท้าย no นะคะและสุดท้ายอีกใบหนึ่งนะคะ peace คือมันจะมีอะไรที่คุณยังรู้สึกว่าคุณยังไม่ได้เชื่อเขาร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกด้วยด้วยจิตด้วยประสบการณ์หรือด้วยความยกระดับจิตวิญญาณของคุณเป็น the Empress the Emperor ในตัวเดียวกันบวกกับอีโก้ที่เรามีความรู้สึกว่าเราหวงแหนเกียรติยศศักดิ์ศรีของเราเราไม่อนุญาตให้เขาและญาติและเพื่อนและสังคมของเขาเนี่ยเข้ามาก้าวก่ายในความสัมพันธ์ตรงนี้เพราะฉะนั้นคุณอาจจะมีคำตอบว่าไม่ไว้ก่อนยังไม่ให้สถานะยังไม่ให้เข้ามาในชีวิตง่ายๆแต่คุณก็ยังจะมีความเมตตาให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกว่าอ่ะเมตตาให้เหมาะสมอย่าถึงขั้นกับเชือดเฉือนบั่นทอนหัวใจเราเพราะเรามาไกลละเราอยู่ในที่ที่สูงและสง่างามและควรจะมีความสุขที่ไหนที่คู่ควรกับเราให้เราไปอยู่ตรงนั้นใครคู่ควรกับเราและทำให้เราสบายใจอยู่กับคนนั้นและถ้ามันไม่มีจริงๆอยู่กับตัวเองพึ่งพาตัวเองเพราะท้ายที่สุดตอนที่เรามาเราก็มาคนเดียววันนี้ถ้าจะอยู่คนเดียวอยู่กับน้องหมาน้องแมวอยู่กับลูกอยู่กับพ่อแม่เราอยู่กับสังคมของเราเราก็อยู่ได้นะคะอยู่กับใครก็ได้ที่ไม่ทำร้ายเราไม่บั่นทอนไม่เชื่อเฉือนเราไม่ทำให้เราต้องบาดเจ็บไปมากกว่าเดิมเพราะเวลาเราไปทำงานเราไปเจอลูกค้าเราไปเจอเจ้านายไปเจอผู้ร่วมงาน มันก็เลื่อยแข้งเลื่อยขาเก้าอี้กันอยู่ไม่นับไม่ถ้วนอยู่แล้วอะถูกไหม เพราะฉะนั้นการที่เราจะมีแฟนมีคนรักมีสามีมีภรรยา หรือใครจะกลับเข้ามาในชีวิตของเรา มันต้องเกื้อกูลเท่านั้น มันต้องความสุขอย่างเดียว ทุกข์เนี่ย หรือปัญหาเนี่ยมีบ้างพอสังเขปตามธรรมชาติของมนุษย์ เพื่อเพื่อทดสอบเชาวน์ปัญญา เพื่อทดสอบความรักที่มีต่อกัน แต่ไม่ใช่ว่าความทุกข์และปัญหาคือตัวทำลายล้างกันและกัน เราเป็นคู่รักกันเนาะเราไม่ใช่คู่แข่ง อืมเราไม่ใช่นักรบที่จะมาสู้ล่าอาณานิคมกันนะคะ ประหัตประหารกันเพื่อให้ได้อะไรมา เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเมตตาใช้ใจ ถ้ายังไม่ใช่ ก็พักไปก่อน ดูไปก่อน หรือจะปฏิเสธก็ได้ทุกอย่างอยู่ที่คุณ เพราะตัวคุณเองเนี่ย คุณผ่านอะไรมาเยอะแล้วคุณสง่างามมากแล้ว ไม่ว่าจะอยู่เป็นคู่หรืออยู่ลำพัง ไม่ได้เดือดร้อน เพราะคุณรู้จุดที่เป็นความสุขที่แท้จริงของคุณแล้ว คุณตื่นรู้แล้ว คุณบรรลุในจุดของคุณ คุณเป็น the best of the best ในเวอร์ชันของตัวเองแล้ว ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุม ก็ขอให้โชคดีนะคะ หากฟังแล้วชอบใช่เป็นประโยชน์นำไปปรับใช้ได้ ฝากกดติดตาม subscribe และแชร์กดกระดิ่ง มาคอมเมนต์ มาอัปเดต มาเล่าสู่กันฟังหน่อยว่าเป็นอย่างไร ส่วนท่านใดกดกระดิ่งกดติดตามกดทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว ขอบคุณมากๆ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีกันเสมอมา ขอบคุณที่ บริจาคสนับสนุนช่องในปุ่ม Super Thanks นะคะ ขอบคุณมากๆ แล้วก็หลายท่านที่อยากจะสนับสนุนอาจารย์ผ่านบัญชีส่วนตัวเนาะ อาจารย์ขอแนะนำนิดนึง เอ่อ เรามาเกื้อกูลกันและกันดีกว่า อยากให้มาดูดวงส่วนตัวก่อน ให้อาจารย์ได้แสดงความรู้ความสามารถนะคะ หรือให้คำแนะนำเพื่อเกื้อกูลกันและกัน แล้วหลังจากนั้นคุณอยากจะสนับสนุนอาจารย์หรือน่ารักกับอาจารย์ยังไงก็ค่อยว่ากันเนาะ ตามความเหมาะสมนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีในท้ายที่สุด ไม่ว่าคนคนนี้หรือใครคนไหนจะกลับเข้ามาในชีวิต ด้วยเหตุผลใดก็ตาม แต่สิ่งหนึ่งที่คุณจะต้องมีคือ จุดยืนของตัวเอง เป้าหมายแห่งความสุข ความสำเร็จ ความถูกต้องและความดีงาม ตั้งไว้เป็นธง เป็นเสาหลัก ในชีวิตของเรานะคะ ส่วนใครเข้ามาไม่ใช่ก็เชิญเขาออกไป ใครเข้ามาแล้วดีแล้วตอบโจทย์ ไม่ต้องทำอะไรมากค่ะ ดีต่อกันรักษากันไว้ เท่านี้พอ ขอให้โชคดีค่ะ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ